แต่ถ้ามันสำเร็จแล้ว เธอนั้นก็อยากจะขอให้ซิกคาเคโนช่วยรับฟังเรื่องราวของฉันด้วย แน่นอนว่าซิกคาเคโนนั้นตอบตกลง ถึงแม้ว่าจะจบลงโดยที่ไม่มีคำกล่าวว่าเชอรี่นั้นคิดอะไรอยู่ แต่ซิกคาเคโนต้องรู้อย่างแน่นอน เพราะว่าตอนที่เชอรี่นั้นกำลังจะจากไป เชอรี่ได้มีการพูดเอาไว้ โดยเป็นการพูดกับตนเองว่า ฉันจะต้องจุดๆๆในนิยาย ซึ่งตรงจุดนี้นะครับ ผมต้องขออธิบายเพิ่มเติมว่าคนที่ได้ยินคำพูดนี้นะครับ จะเป็นตัวของซิกคาเกโนอย่างแน่นอน แต่ว่าในนิยายเนี่ยมันเป็นการจบแบบปลายเปิดว่าให้เราคิดว่าเด็กสาวคนนี้จะต้องทำอะไรต่อไป แน่นอนนะคะว่าอาจจะกล่าวได้ว่าเชอรี่นั้นอาจจะคงคิดแก้แค้นให้กับรองผู้อำนวยการลูรัสอย่างแน่นอน ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นตัวละครนี้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าบทบาทของเชอรี่นั้นยังสามารถนำมาขยี้ต่อได้อีก